ชีวิตที่อเมริกา อาเล็ก ธีรเดช ควงโบว์ เมลดา ทดลองใช้ชีวิตคู่ไกลถึงต่างแดน หวานไม่หยุดหวานไม่ไหวอีกคู่สำหรับพระเอกคู่หวานคนบันเทิงที่ถูกจับตามองตั้งแต่เปิดตัวนั้นคือ คู่ของพระเอกนางเอกดัง อาเล็ก ธีรเดช และโบว์ เมลดานั่นเอง ที่ต้องบอกเลยว่า ตั้งแต่เปิดตัวว่าศึกษาดูใจกันก็ทำอินสตาแกรมและการตอบสัมภาษณ์สื่อมวลชนหวานฉ่ำไปด้วยความรักหนุ่มสาวที่ฟุ้งกระจายจนหลายคนอิจฉากันยกใหญ่ แซวแบบไม่มีการหยุดเลย ล่าสุดทั้งคู่เพิ่งผ่านทริปต่างๆเที่ยวประเทศด้วยกันมาที่สหรัฐอเมริกายาวเกือบครึ่งเดือน แบบแกล้งๆใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน งานนี้เมื่อนางเอกสาวได้รับอีเวนต์ก่อนไปเล่าทริปกระชับความสัมพันธ์สุดประทับใจ ให้ทราบกันแบบน่ารัก เรียกได้ว่าเป็นทริปเติมเต็มความหวานทริปอเมริกาหวานฉ่ำเป็นทริปที่สนุกมากเลย ไปทั้งหมด สิบสองถึงสิบสาม วัน มันเสียเวลาตรงที่การบินก็หมดไป หนึ่งสอง วันแล้ว มันก็ดีแต่อเมริการ้อนมากเท่าเมืองไทยเลย เสื้อผ้าที่เตรียมไปต้องซื้อใหม่หมดเลย มันร้อนจนคิดว่าเที่ยวเมืองไทยก็ได้มั้งอะไรแบบนี้ พี่อเล็กเขาก็ take care ดี ดูแลดี พาไปกิน พาไปเที่ยว พาไปเดิน จริงๆทริปนี้มันเป็นทริปที่พี่ๆที่รู้จักของเขาขอแต่งงานกันด้วย เราก็เลยไปเพื่อแสดงความยินดีไปเซอร์ไพรส์ เป็นยังไงบ้างอยู่ด้วยกันเกือบครึ่งเดือน เหมือนได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น จะรู้จักเวลากินข้าวมากกว่าที่ได้อยู่ด้วยกันถึงเวลาที่พักก็แยกกัน มันก็เลยรู้สึกแบบรู้จักตอนกินเหมือนเดิม คือกินเยอะดีกินเก่ง ถ้าได้เห็นนอกเหนือจากนี้คือเขาเป็นคนที่ take care ดูแลคนเก่ง ดูแลคนดีมาก และเป็นคนชอบวางแผน plan อะไรเรียบร้อยแล้ว และจะเป็นคนขี้น้อยใจนิดหน่อย ถ้าสมมติร้านนั้นปิดเขาก็จะน้อยแล้วอุตส่าห์วางแผนมาอะไรแบบนี้ จากนั้นก็เผยต่อเรื่องสุดพีคกับการเล่าความลับของกันและกัน